ชาวราศีกุมภ์ ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ก่อนที่คลิปนี้จะโดนลบ เพราะว่าในคลิปนี้นั้นเป็นคำทำนาย จากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทำนายทายทัก เตือนออกมาตรงกันว่า ดวงของท่านนั้นนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทักเตือนออกมาตรงกันว่า ชาวราศีกุมนั้น ดวงทางด้านการงาน ดวงทางด้านการเงิน ดวงทางด้านความรัก และดวงทางด้านโชคลาภของท่านนั้น พุ่งขึ้นแรงมาก ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีแบบลังเอาไว้ก็ไม่อยู่ ฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ จะเปลี่ยนจากดวงที่ร้ายๆให้กลับกลายเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี ให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้วจากเมื่อก่อนจากที่ตัวของท่านไม่เคยมีอะไรเลย แต่นับจากนี้เป็นต้นไป เงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็จะหลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจะลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะมีโรคภัยอะไร โรคภัยเหล่านั้นก็จะหายไปหมดทุกอย่างและไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็ไม่กล้าคิดที่จะมาใกล้อีกต่อไปแล้ว
ท่านใดที่เกิดในราศีกุม สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ กลางเดือนนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใด ที่เกิดในราศีกุมบอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคครั้งยิ่งใหญ่ตัวของท่าน กำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไป ชีวิตของท่าน จะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงาน จะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใคร ที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใด ที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาดให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีกุมนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่าน และครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมี ท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้น เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชคจะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศี คนที่เกิดในราศีกุมทุกท่าน ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดี ของท่านผู้ที่เกิดในราศีกุมแล้วที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆ เพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีกุมนั้น ในเดือนนี้ราหูย้ายครั้งใหญ่ ราศีกุมนั้นเตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลยเพราะตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีกุมเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้น จะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าเดือนนี้ราหูได้เคลื่อนย้าย ทำให้ตัวของชาวราศีกุมนั้นได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนนี้ ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมีภายในเดือนนี้ จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไรหรือว่า จะทำธุรกิจใดๆก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีกุมในเดือนนี้ได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า ในเดือนนี้นั้นตัวของท่าน จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่เกิดในราศีกุม ดวงเดือนนี้ถือว่า เป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่า จะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีกุม ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้ก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ตัว รวมไปถึงรางวัลที่หนึ่ง เงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีกุมนั้นจะได้ดังความปรารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงาน ของท่านที่เกิดในราศีกุม ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีกุมนั้น หลังจากในเดือนที่ผ่านมาการเงินอาจฝืดเคืองบ้าง พอตกมาเดือนนี้การเงินของท่านนั้น พุ่งขึ้นแรงสุดๆแทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในเดือนนี้เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐี ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆได้ตามสบายใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไป เงินทองนั้นจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน การงานของท่านที่เกิดในราศีกุม เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน เป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้าก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้น คือเรื่องปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอ ในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆคลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่าน ราศีกุมนั้นยังรู้สึกว่า ทำยังไง ดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น อาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น อยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเฮง อยากจะให้ดวงเปิด ให้ตัวของท่านนั้นทำตามนี้ได้เลย ให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินทองใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน ไม่ว่าทุกท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุไหน ก็ขอให้หายจากโรคภัย เงินทอง ไม่ว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหน ก็จงหลั่งไหลมาเทมา เทวดาที่อยู่ทุกชั้นฟ้า จงลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้น จะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาไกลด้วยเถิน สาธุ สาธุ สาธุ